ผู้ไม่เชื่อโลกหน้านรกสวรรค์ภพชาติ เทศน์โดยหลวงพ่อสมภพโชติปัญโญ ไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
เปิดพระไตรปิฎกรุ่นทีฆนิกายมหาวรรคเล่มที่สิบดูจะได้เรื่องหนึ่งน่าขำมากน่าคิด ปายาสิราชัญญสูตร อยู่สูตรท้ายๆเล่ม พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็มีภิกษุ ลูกศิษย์ของพุทธเจ้าสาวกองค์หนึ่งท่านแสดงธรรมดีมาก เรียกว่าแสดงธรรมไพเราะ แสดงธรรมไพเราะมีเสน่ห์ซุ้มเสียงของท่าน ชื่อว่ากุมารกัสสปะหลังจากนั้นพระกุมารกัสสปะนี่ท่านเป็นนักเผยแพร่องค์หนึ่งที่เป็นกำลังแก่พระศาสนามาก เดินทางไปไหนก็ไปแสดงธรรมมีคนห้อมล้อมฟัง แนะนำพร่ำสอนพูดให้ฟังธรรมให้ดูอยู่ให้เห็น วันหนึ่งท่านไปถึงเสตพยนคร พระเจ้าปายาสิราชัญญราชไม่เคยเชื่อผู้ใดเลย มีทิฏฐิกล้ามากชาติหน้าไม่มี บาปไม่มีบุญไม่มี การให้ทานคนโง่บัญญัติไว้คนฉลาดเป็นผู้รับทาน ทานแล้วก็ไม่มีผล ไม่ยอมเชื่อ พอพระกุมารกัสสปะนี่ไปพักอยู่ในป่าท้ายเมือง ชาวเมืองได้ยินข่าวก็ไปฟังธรรม เพราะว่าชื่อเสียงของท่านฟุ้งกระจรปิดไม่อยู่ ผู้ใดเห็นเขาก็พากันไป ชาวบ้านถือดอกไม้ธูปเทียน นุ่งห่มผ้าขาวไปสมาทานศีลไปปฏิบัติธรรมเป็นแถว พระเจ้าปายาสิราชัญญะ อยู่บน พระราชวังบนปราสาทมองลงมาในช่องพระแกนในหน้าต่าง เห็น ก็เลยถามอมาตย์นี่ว่านี่ชาวบ้านเข้าไปอะไรกันมากมายนัก มีดอกไม้มีธูปเทียน ในมือเข้าไปทำไม ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาไปฟังธรรมบ้างไปสมาทานอุโบสถศีลบ้าง อยู่ในอารามในราวป่า พระภิกษุ ชื่อว่ากุมารกัสสปะ เป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้ามาแสดงธรรมอันงดงามอันวิจิตรอยู่ตรงนี้ พระเจ้าแผ่นดินก็บอกว่าไปบอกชาวบ้านไปอย่าเพิ่งไป คอยเราเราจะไปด้วยชาวบ้านถูกหลอกแล้วถูกต้มแล้ว เราจะไปยกวาทะนักบวชเหล่านี้เที่ยวหลอกลวงชาวบ้าน ชาวบ้านก็ต้องรอเพราะพระราชาจะไป เสร็จแล้วแต่งเนื้อแต่งตัวเสร็จก็ขึ้นยานขึ้นรถม้าไป ไปถึง ไม่กราบดอก ไปนั่งลง พระกุมารกัสสปะท่านก็บอกว่ามหาบพิตรราชสมภาร เป็นการดีพระองค์เสด็จมาดีแล้วหนอพร้อมพระสกนิกรไพร่ฟ้าอาณาประชาราษฎร์ พระองค์ทรงอยู่เกษมพระสำราญแลหรือรัฐและสีมาของพระองค์สงบหรือข้าศึกสามันตราชต่างนครไม่เด่นยกพยุหะแสนยากรมาเบียดมาเบียนหรือท่านก็ถามไปยกขึ้นมาถาม ท่านพระผู้เป็นเจ้า ก็พร้อมได้ยินข่าวว่าสมณะ พราหมณ์ทั้งหลาย บอกแก่มหาชนว่าโลกนี้มีโลกหน้ามีบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีจริงหรือ ตายแล้วได้เกิดจริงหรือ ท่านก็บอกว่ามหาบพิตรราชสมภาร เรื่องนี้ย่อมเป็นเช่นนี้ บุคคลผู้มีโลกหน้าอันปล่อยเสียแล้วไม่ยอมเชื่อว่าโลกหน้าไม่มี บุคคลเหล่านั้นก็จะปล่อยมารยาทของตนเองอยากจะทำอย่างไรก็ทำเพราะไม่อายชั่วกลัวบาป บ้านเมืองก็จะเดือดร้อนนัตถิปาปังอาการิยังเขาจะไม่ทำบาปทำชั่วย่อมไม่มีหลังจากนั้นโลกนี้เขาก็เดือดร้อนตายไปแล้วกายัสสะเพทังปรมมรณาทุกขติงโลกังอุปชติเขาจะไปสู่ทุกขติตกนรกบ้างเป็นเปรตเป็นอสุรกายบ้าง ท่านก็เลยบอกว่า เราไม่เชื่อเป็นคำหลอกลวงของสมณพราหมณ์ ท่านเอาอะไรมาพูดว่าตายแล้วมันได้เกิด ทีนี้ท่านกุมารกัสสปะบอกว่ามหาบพิตรราชสมภาร เอาอะไรมาพูดเอาอะไรมาเป็นเครื่องวัดว่าตายแล้วไม่ได้เกิด ท่านก็ถามคืน เจ้าเดชนะเหตุจังไดจังว่าตายบ่ได้เกิด พระเจ้าแผ่นดินตรงนี้ท่านก็บอกว่า ผมเคยทดลองมาแล้ว พี่น้องของผม เขาเกิดมา ทำบาปทำกรรมฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นนายพราน ก่อนที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยเขาจะตายผมได้เข้าไปเฝ้าผมได้เข้าไปบอก ท่านไม่ต้องห่วงลูกไม่ต้องห่วงเมียที่บ้าน เราจะเลี้ยงดูเองด้วยราชทรัพย์สำหรับลูกเมียของท่าน แต่ท่านตายไปแล้วท่านจงมาบอกเรา ว่าคนทำชั่วตกนรกนี่มันตกอย่างไรมันตกจริงหรือไม่ ท่านได้ทำแต่บาปแต่กรรมจงมาบอกเราว่าตายไปแล้วท่านตกนรกหรือท่านเป็นอย่างไร ลูกเมียท่านไม่ต้องเป็นห่วงเราจะเลี้ยงดู เสร็จแล้วคนนั้นตายไปก็ไม่เห็นมาบอกเลย เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียให้วสันจนใหญ่เต็มบ้านเต็มเมืองความเดียวก็มามาบอก สิว่ามีแนวไหนล่ะวะ พระกุมารกัสสปะก็บอกว่ามหาบพิตรราชสมภาร วิญญูชนในโลกนี้อาจจะพอเข้าใจได้ด้วยการเปรียบเทียบ มหาบพิตรเป็นกษัตริย์มีอำนาจในแว่นแคว้น เมื่อมีโจรเกิดขึ้นเผาบ้านตัดช่องย่องเบา มหาบพิตรให้ราชบุรุษไปจับมาได้แล้วจะทำอย่างไร ผมก็ตัดคอบ้างเอาเหลาเสียบประจานบ้างลงโทษ ตลอดชีวิตเขาบ้าง แต่ทีนี้เมื่อท่านจับโจรที่เผาบ้านเผาเมืองก่อกรรมทำเข็นมาได้แล้ว โจรคนนั้นมันขอลา ขอลาสักก่อนสักสิบวัน ไปบอกลูกบอกเมียไปบอกพ่อบอกแม่แล้วจะจะกลับมาให้ท่านลงโทษท่านจะยอมให้เขา กลับไปไหม บอกไม่ได้ กลับไปเขาก็ไม่กลับมานะสิผมจะต้องรีบจับมาลงโทษไปตัดคอไปประหารชีวิต ฉันไหนก็ฉันนั้น คนที่ทำบาปทำกรรม ตายไปแล้วเขาจะเอาโอกาสไหนมาบอกท่านใหม่ๆเขาย่อมถูกนายนิรยาบาลลากลงไปสู่นรกไปลงโทษเขาไม่มีโอกาสจะมาบอกท่านดอกเขาไม่ได้รับอนุญาตเลย แต่แล้วก็บอกว่าน่าเชื่อแต่ก็ยังเชื่อไม่ได้ คนดีก็มี ญาติพี่น้องของผมสายโลหิตของผมคนหนึ่งจำศีลอุโบสถทำแต่บุญสุนทรทานทำดีด้วยกายวาจาใจ แต่เวลาเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเจียนตายเขาจะตาย เขาเป็นห่วงลูกเป็นห่วงเมีย แต่ผมได้เข้าไปหาเขาบอกว่าท่านผู้เจริญไม่ต้องเป็นห่วงดอกอย่าอาลัยอาวรณ์ครอบครัวอยู่เบื้องหลังเราจะเลี้ยงด้วยราชทรัพย์เราจะไม่ให้ลำบาก แต่ท่านนั้นทำดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ สมณพราหมณ์ในโลกกล่าวว่าตายแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์ ท่านเมื่อตายไปแล้วขึ้นสวรรค์ หรือเสวยผลใดจงมาบอกแก่เรา เราจะเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียจะอนุเคราะห์ลูกเมียท่านไว้ที่นี่โดยไม่ให้เดือดร้อนเพื่อจะเป็นค่าจ้างรางวัลแลกกัน ท่านมาบอกเราได้ไหม เขาตายไปแล้วก็ไม่เห็นมาบอกเลยเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียให้ก็ไม่เห็นมา เสร็จแล้วก็มาแล้วก็สบายก็บอกว่ามหาบพิตรราชสมภาร อาตมาจะขอยกตัวอย่างเปรียบเทียบอันวิญญูชนพอจะรู้ได้ ในเมืองสวรรค์ มีความสุขมาก เหมือนบุคคลตกลงไปในหลุมส้วม เมื่อพ้นมาจากหลุมส้วมอันสกปรกในอุจจาระนั้น เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่อาบน้ำเขาทอดทิ้งเสื้อผ้าชุดเก่านั้นแล้ว เขายังอยากจะกลับลงไปในหลุมส้วมอีกไหม เขาไม่อยากกลับลงมาเลยยังไงเขาก็ไม่กลับ ชั้นใดก็ฉันนั้นกลิ่นสาบของมนุษย์เหม็นไปเป็นร้อยโยชน์สำหรับเทวดา ถ้าเขาได้เกิดเป็นเทวดาเขาก็ไม่มาเพราะเขาสกปรก นี่พวกเราเทวดามาสิงอยู่เรื่อย กิเลสสิงบวา ทีนี้ พระเจ้าปายาสิก็บอกว่า อันนี้ผมเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียให้เขา เขาน่าจะเสียสละเวลาอย่างน้อยนิดมาบอกกับผม จึงจะเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือได้ว่าชาติหน้ามีนรกมีสวรรค์มี ดูก่อนมหาบพิตรราชสมภาร เวลาหนึ่งวันบนสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์เท่ากับร้อยปีในเมืองมนุษย์ บุคคลที่ท่านได้เลี้ยงดูลูกเมียเขา เขาทำบุญมาตลอดนั้น เขาจากโลกนี้ไปเขาเสวยความสุขอันเป็นทิพย์อยู่บนสวรรค์ ความสุขนั้นมีมาก แต่เขาอยากจะเสวยความสุขสักสามวันซะก่อน แล้วจะมาบอกกับมหาบพิตร เพราะเขาเพิ่งจะไปสู่สวรรค์เพียงวันสองวันเท่านั้น อีกสักสามวันเขาจะมาบอก ในจำนวนสามวันของสวรรค์ก็เท่ากับสามร้อยปี มหาบพิตรจะมีอายุรออยู่ถึงสามร้อยปีไหม คนนั้นก็บอกว่าไม่ได้ ผมอยู่ไม่ถึงร้อยปีผมก็ตายร้อยปีของเราเท่ากับหนึ่งวันอีกสักสามวันเขาเสวยความสุขเพราะบุญของเขาจึงจะมาบอก ท่านก็ตายไปก่อนซะแล้ว บอกว่าน่าเชื่อถือ แต่ผมก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีๆเอาอะไรมาเป็นเครื่องวัดว่าหนึ่งวันเมืองสวรรค์เท่ากับร้อยปีเมืองมนุษย์ท่านว่าเอาเอง ไม่มีใครเห็นด้วยท่านว่าเอาเอง นี่สอกเก่งขนาดเพิ่นนี่ลูกอีง่ายสร้างศอก เราไม่ได้ยอมจักเม็ดเลย ทีนี้ท่านกุมารกัสสปะก็บอกว่าดูก่อนมหาบพิตรราชสมภาร สมณพราหมณ์ ผู้รู้ยิ่งเห็นจริงโลกนี้โลกหน้ามีอยู่ประกาศเปิดเผยแต่คนทั้งหลายไม่รู้ไม่เห็นเหมือนคนตาดีกับคนตาบอด คนตาบอดมาแต่กำเนิดย่อมไม่เห็นสีขาวสีเหลืองสีแดง แต่คนตาดีนั้นเห็นหมดทุกสี จะบอกตาบอดอย่างไงตาบอดก็ไม่เห็น มีเพียงประการเดียวที่จะถูกต้องก็คือตาบอดนั้นยอมเชื่อฟังตาดี ว่าสีแดงก็มีสีเขียวก็มีสีขาวก็มีแต่ตาฉันมันบอดมันมองไม่เห็นจะเป็นสัมมาทิฏฐิของคนตาบอด ฉันใดก็ฉันนั้นทั้งสวรรค์ทั้งนรกปุถุชนยังไม่เห็นพระอริยเจ้าท่านรู้ท่านเห็นท่านพอจะเชื่ออย่างนี้ก็จะง่ายขึ้น ตาบอดตะวันจันทราเกิดขึ้นพระอาทิตย์เกิดขึ้นร้อยดวงจุดแสงสว่างให้ยังไงเขาก็ไม่เห็น เออน่าเชื่อบอกน่าเชื่อแต่ผมก็ยังไม่ยอมเชื่อ ผัดวาละคะแนน เป็นหยังจึงบ่เชื่อ ผมได้เชื่ออย่างนี้มานานแล้วว่าชาติหน้าไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีสิมาเชื่อเอาง่ายๆเดียวนี่ มันก็ขี้ไล่โพดว่าสัตว์ คนทั้งหลายเขาก็รู้ว่าผมไม่เชื่อพระเจ้าประเสนที่โกศลผู้เป็นใหญ่แห่งแคว้นก็จะเห็นว่าผมนี่โง่ โง่เดี๋ยวนี้ได้กลับใจเชื่อแล้วในสิ่งที่ตนเองไม่เคยเชื่อ ผมจึงไม่เชื่อ ถึงแม้มันจะน่าเชื่อ กุมารกัสสปะท่านก็เปรียบน่าฟังมาก ดูก่อนมหาบพิตรราชสมภาร มีบุรุษสหายด้วยกันสองคน เดินทางออกจากบ้านไปเที่ยวด้วยกัน ก็เลยไปเห็นไม้ ไม้ ลำปอ สองคนนั้นก็เอาเอาเชือกมัดแบกลำปอมาโดยจะถือประโยชน์จากลำปอเราอาจจะเอาไปก่อไฟเอาไปทำอะไรต่ออะไร แต่เสร็จแล้วพอเดินทางไปอีก สหายคนหนึ่งก็มองเห็น เนื้อปอที่ตากไว้ที่ฟอกละเอียด ก็เลยบอกเพื่อนว่าเราทิ้งเถอะไม้ลำปอนี้มันไม่มีประโยชน์ เราจงเอาเปลือกปอเนื้อปอที่ฟอกละเอียดนี้เถิดเอาไปมัดเอาไปทำเชือกทำอะไรก็ได้ สหายคนหนึ่งบอกว่าเราได้ลงทุนแบกมาแล้ว เราเสียดายเราไม่เอาดอก ส่วนสหายอีกคนหนึ่งก็ทิ้งลำปอนั้นเสีย ถือเอาปอที่เป็นปอเส้นปอฟอกอย่างดีก็เดินทางด้วยกันต่อไป ไปอีกสักพักหนึ่งก็ไปเห็นป่าน ตากไว้อย่างดี สหายผู้ถือปอก็บอกว่าเพื่อนเอ๋ยเราทิ้งเสียเถิดลำปอนั้นแม้เราเองก็จะทิ้ง เนื้อปออันละเอียดนี้ป่านดีกว่าละเอียดกว่ามั่นกว่าเหนียวกว่าทำประโยชน์ได้ดีกว่า เราจะทิ้งเราจะถือเอาป่าน เพื่อนสหายอีกคนก็บอกว่าเราได้แบกมานานแล้วเราเสียดาย เราไม่ทิ้งดอกท่านเอาเสีย สหายผู้มีปัญญาก็ทิ้งปอและถือเอาป่าน พอเดินต่อไปอีกก็เห็นเส้นใยไหม ที่รีดแล้วอย่างงามละเอียดเหมาะที่จะเอามาทอเป็นผ้าที่มีเนื้อละเอียดมีค่าแพง ก็บอกว่าเพื่อนเอ๋ยทิ้งเสียเถิดลำปอนั้นมันไม่มีประโยชน์เลย เราจะทิ้งป่านนี้ถือเอาไหมเรามาเอาไหมเส้นละเอียดไปให้ภรรยาของเราทอของเราตำจะได้นุ่งห่มผ้าอันดีงามจะเอาไปขายก็ได้ราคาดีอันนี้มันไม่มีค่าอะไร เพื่อนผู้นั้นก็บอกว่าเราได้แบกมานานแล้ว เสียแรงเสียดายท่านจงทิ้งเถิด เพื่อนผู้มีปัญญาก็ทิ้งป่านถือเอาไหม ถือไปถือไปจนไปหอดเหล็ก จนไปถึงทองคำ ทิ้งเหล็กเอาทองคำกลับบ้าน แต่สหายอีกคนหนึ่งก็ไม่ยอมแบกลำปอไป บอกว่าเราแบกมานานแล้ว เมื่อสหายทั้งสอง กลับไปถึงบ้าน ภรรยาของสหายทั้งสองและตัวสหายทั้งสองนั้นใครจะได้รับประโยชน์กว่ากัน พระเจ้าแผ่นดินบอกว่าคนที่ทิ้งตั้งแต่ลำปอเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปจนไปถึงทองคำนั่นแหละ คือผู้ที่ฉลาดภรรยาของเขาก็ชื่นชมลูกเต้าของเขาก็ได้รับมรดกอันมีค่าใช้จ่าย มีชีวิตอันดีงามด้วยการดำรงอยู่ด้วยของที่มีคุณมีค่า ส่วนสหายอีกคนนั้นจะมีอะไรมากไปกว่าความโง่ของเขาความถือตัวของเขาความโง่เหล่านั้นไม่มีประโยชน์แล้วยังมีโทษภรรยาก็ชี้หน้าว่าให้ทำไมเจ้าจึงโง่นักทำไมเจ้าจึงไม่เอาทองคำมาจะเอามาทำไม มหาบพิตรราชสมภารก็น่าจะคิดดู เออน่าเชื่อว่าอย่างนี้น่าจะเป็นไปได้ แต่ผมก็ยังไม่เชื่อ เป็นอย่างจังบ่เชื่อเขาสิว่าผมโง่ว่าซั่น ผมเชื่อมาจังสิโดนแล้ว ไทเฮานี่ก็คือกันได้นี่ เคยเชื่อแนวใดบ่เปลี่ยนจ้าเถื่อครูบาอาจารย์องค์นั่นองค์นี่เพิ่นเทศเปลี่ยนไปเรื่อยในแม่แนวใดมันสิดีสูงขึ้นไปเรื่อยอันนี้รถโอ้ยเสียดายถือมาดนแล้วตั้งแต่พ่อแต่แม่แต่หีดแต่ข้องว่าซั่น เพิ่นพาถือผิดก็มีพ่อแม่ของเฮา ทีนี้จนไปถึง ท่านก็เปรียบอีก เปรียบ มีบุรุษคนหนึ่งเดินออกจากบ้านเขาเลี้ยงหมูเอาไว้ เลี้ยงหมูเอาไว้ เดินไปแล้วเขาก็ไปเห็นอุจจาระแห้งๆก็เลยคิดว่าโอ้ได้อาหารหมูเลยเว้ยบาทเนี่ยว่าซั่น บ่ต้องไปหาห้ำยากว่าซั่น เขาก็เอาผ้า ห่อ อาหารหมูนั้น คืออุจจาระแห้งๆนั้นจะเอาไปให้หมู เมื่อเดินไปก็ไปพบผู้หวังดีบอกนั้นห่ออะไร ท่านก็บอกว่าห่ออาหารหมู ห่อขี้แห้ง เอาไปให้หมูข่อยกินข่อยเลี้ยงหมู ผู้หวังดีผู้ปรารถนาดีก็สงสารท่านจงทิ้งเถิดอันนั้นมันสกปรกแม้เอาไปให้หมูมันก็ไม่มีคุณค่ามากเราจะเอารำให้แก่ท่าน ให้ท่านเอารำของเรานี้ไปให้หมูจะดีกว่า ชายคนนั้นบอกว่าเราได้ถือมานานแล้วเราถือมาไกลแล้วเสียดายอย่าให้เราทิ้งเลยเราได้อุตส่าห์พยายามมานานเขาก็ถือต่อไป เมื่อถือต่อไปเขาก็ไปพบอีกคนผู้หวังดีอื่นอีก บอกว่านั้นอะไรนี้อาหารหมู คูดแห้ง คนผู้หวังดีก็บอกว่าท่านจงทิ้งเถิดมันสกปรก เราจะให้ข้าวปลายแก่ท่าน เอาข้าวปลายนี่ไปต้มให้มันกินมันจะดีกว่ามีวิตามินกว่า แต่คนนั้นก็บอกว่าช่างเถิดเราได้ถือมาไกลแล้วถือมานานแล้วเราเสียดาย หลังจากนั้นเขาก็เอาอาหารหมูเขาถือเหนื่อยเข้าเขาเอาตั้งบนหัวเดินไป ต่อมาฝนหาใหญ่ก็ตกลง บาดที่ฝนตกค่ำไปจะได้อาหารหมูเห็นบาดเด็ก อาหารหมูนั้นก็เปื่อย ไหลเยิ้มอาบทั้งตัวเหม็นหึงแมงวันตอม ไปเห็นคนผู้หวังดีอีกคนหนึ่งบอกท่านทำอะไรมาสกปรกเลอะเทอะไปหมดท่านแบกทูลไว้ทำไมทำไมจึงไม่ทิ้ง ก็บอกว่าอาหารหมูของเราโอ้ยไม่ไหวอาหารอย่างนี้ทิ้งเสียเถิดเราจะให้ข้าวเปลือกเราจะให้ข้าวสารเราจะให้ข้าวปลายรำท่านจะกินเองก็ได้เอาไปให้หมูท่านกินก็ได้ทิ้งเถิด ชายคนนั้นก็บอกว่าเราได้ถือมานานแล้วตั้งแต่ยังไม่ฝนตกจนฝนตกเราจะไม่ทิ้งหรอก จะมีอะไรมากกว่าความโง่ ที่แสนจะโง่เอกมหาบพิตรราชสมภารเมื่อฟังปริยายอันนี้แล้วก็น่าจะเปลี่ยนความโง่เป็นความฉลาดเสีย เอาความโง่นี้แลกเอาความฉลาดเถิด เมื่อพูดจบ พระเจ้าปายาสิราชัญญะก้มลงกราบอย่างเบญจางคประดิษฐ์ ท่านผู้เจริญ แจ่มแจ้งจริงหนอเหมือนเปิดของที่ปิดเหมือนหงายของที่คว่ำเหมือนจุดแสงสว่างไว้ในที่มืด เหมือนชี้บอกทางให้แก่คนหลงทางบัดนี้กระผมเชื่อว่าชาตินี้มีชาติหน้ามีเหมือนวันนี้เหมือนพรุ่งนี้เหมือนเมื่อวานความจริงผมจะเชื่อท่านมานานแล้วว่าอย่างนี้แต่ผมอยากจะถามดูหลายปริยาย หลังจากนั้นก็บอกว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแม้ครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอจงจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นอุบาสกตลอดชีวิต จากนั้นก็เริ่มให้ทาน แต่ก็ให้ทานอย่างขี้ถี่ที่สุด ทำอะไรให้ทาน ให้ น้ำผักดอง กับข้าวต้มปลายรำ นอกจากนั้นก็เสื้อผ้าเก่าๆขาดๆตั้งลงให้ทาน ให้คนให้คนใช้เป็นคนทานอุตรมานพเป็นเป็นผู้ให้ทาน เป็นผู้เป็นผู้แจกทานเรียกว่าเป็นกระดุมพี หมอหนีท่านไปเมื่อได้ก็จมไปพร้อม เป็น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 คนเป็นบริวารของพระราชาบัดนี้ถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้แจกทาน พระมารับทานกับให้น้ำสมพัก กับ ปลายข้าวต้มหันขันว่าผ่ากับผ่าเก้าเก้าขาดขาดอันดีๆบ่อึดแนวกินจะแสบก็บอกให้ท่าน นายนี้ให้ทานเวลาใดก็จม เสร็จแล้วก็ตรวจน้ำสาธุเด้อขอให้พ่อกันศาสตร์เดียวนี่เด้อกับพระเจ้าแผ่นดินโพขานี่ อย่าสุดได้เห็นกันอีกจากเถื่อ ของอยู่ของกินอันเหลือเดนเจ้าของบ่กินแล้วจังให้ท่าน บ่พื้นผ้ากับเจ้าของถิ่มแล้วบ่นุ่งจังให้ท่าน ของแม้แต่ตนเองไม่อยากสัมผัสด้วยปลายเท้าจึงให้ทานสาธุชาติไหนก็จะได้พบกันอีกเลย เพิ่นพมาจอบฟังเสียหน่อยห่วยมันคือว่าจังสี่โนบักอันนี้พระสัตว์ เมื่อได้ยินขึ้นบอกสหายทำไมท่านจึงพูดอย่างนั้น เราให้ท่านบำเพ็ญทานเพื่อบุญเพื่อกุศลทำไมท่านจึงพูดอย่างนั้น หมอนี่เลี้ยวมาเห็นบอกขอเดชะพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมเป็นความจริง ข้าพระองค์ไม่ปรารถนาจะพบจะเห็นอีกแล้ว ให้ทานก็มีแต่สิ่งเศร้าๆหมองๆของที่มีดีงามอันเป็นโภคะ ที่มั่งคั่งในนครนี้พระองค์ย่อมมีอำนาจที่จะแจกจ่ายยายปันที่จะให้ทานอนุเคราะห์แก่คนยากไร้แก่สมณพราหมณ์ อันไหนเรากินได้ก็ควรจะให้ทานอันนั้น อันไหนเรานุ่งห่มใช้สอยก็ควรจะให้อันนั้น เมื่อเราได้รับเราก็จะได้รับสิ่งที่ดีที่งามมนาปทายีลัมพเตมนาปังอคัตทายีอคัตเต ให้ของถูกใจจะได้รับของที่ถูกใจให้ทานของเลิศย่อมได้รับของเลิศให้ของขี้ไล่จังสิมันก็ได้ด้วยจังสีสาธุเด้อจะได้ได้พอน้ำกันจักเถื่อว่าซั่น โอ้ ปานนี่บ่เว้ยว่าซั่น ก็เลยเริ่มเปลี่ยนใจให้ทานอีกอย่างดี แต่ไม่กี่วันพระราชาก็ตายไป ตายไปแล้วได้ไปเสวยวิมานเสรีสกะอันว่างเปล่า ว่าไม่หยังเลยแต่ดีก็ตกนรกหน่อยเดียว อันนี้เล่าให้ฟังว่าเรื่องราวของชีวิตนั้น ทางร่างกายเปรียบเหมือนการประกอบชิ้นส่วนของรถเข้าด้วยกันดินน้ำไฟลมสี่คนหาม สามคนแห่ อนิจจังทุกขังอนัตตาแห่น้ำโคโอบโคบนั่งอยู่นี่กะบ่เทียงทุกขังกะน้ำทุกนั่งดนกะทุกยืนดนกะทุกนอนร้ายกะทุก นั่งดนดนกะท้องยืงอีกบัดนี้ล่มทั้งโลกบัดนี้ทั้งเทิงตั้งแต่เป็นมัด ทั้งหมดนั้นมันทุกจึงบอกว่าสามคนแห่ อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่เรามันเป็นเองด้วยเหตุด้วยปัจจัยเพราะเหตุนั้นมันประชุมกันส่วนกายเมื่อแตกสลายแล้วส่วนจิต บาดนี้จิตไปไหน มันบ่เป็นตายแล้วศาสตร์เดียวบาด เพิ่นจึงบอกว่าเหมือนพืชอย่างใดอย่างหนึ่งที่หล่นลงแล้วในพื้นแผ่นดิน ย่อมงอกขึ้น พระพุทธเจ้าท่านเปรียบ คนตาย ที่ทำคุณงามความดี เหมือนกับบุรุษ อุ้มหม้อน้ำมัน น้ำมันน้ำมันเนยใส่ในหม้อในไห เดินลงไปในห้วงน้ำลึกแล้วก็ไปทุบหม้อเสีย เศษหม้อ เศษกระเบื้องจักจมลงไปในน้ำ แต่น้ำมันนั้นหาจมไปกับหม้อไม่ ลอยอยู่ข้างบน ร่างกายเปรียบเสมือนหม้อ จิตใจที่ลอยอยู่ข้างบนเปรียบเสมือนน้ำมันย่อมไม่จมลงไปในพื้นน้ำในตมโคลน เมื่อบุคคลเราตายไป ผู้ที่ได้ทำบุญและบาปใดๆในโลกนี้แล้ว ร่างกายเขาแตกสลายจะนอนทาบทับแผ่นดินเป็นเหยื่อหมู่แร้งหมู่กาหมู่นอนกิมิชาติเป็นเหยื่อแห่งสุนัขกระจัดกระจายหรือถูกเผาไหม้ไปในโลกนี้ แต่จิตใจที่ได้ทำบุญและบาปใดๆในโลกนี้ก็เหมือนน้ำมัน ไม่จมลงกองอยู่ในพื้นดินนี้จักไปตามเส้นทางแห่งบุญแห่งบาปอุโภปุญญัญจะปาปัญจะยังมัจโจกุรุเตอิทะ ผู้ที่ตายไปได้ทำบุญและบาปใดๆในโลกนี้แล้วเขาย่อมได้รับบุญและบาปนั้นแน่นอน